สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูผัดวุ้นเส้นทรงเครื่องเจกันนะคะ มาดูส่วนประกอบค่ะ เราก็จะใช้ตัว กะหล่ำปีนะคะ ลูกเล็กๆก็ใช้ประมาณสักเศษ1/4ลูกค่ะ ก็หั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้นะคะ ใหญ่บ้างเล็กบ้างค่ะ คื่นไฉ่นะคะ ถ้าประมาณสัก 4-5 ต้น หั่นท่อนเช่นกันค่ะ ตัวเห็ดหูหนูดำ เมื่อแช่น้ำแล้วนะคะ ใช้ประมาณสัก10กว่าดอก หรือว่าประมาณถ้วยหนึ่งกะเอาอะค่ะ แล้วก็ตัวเต้าหู้ทอดนะคะ หั่นเหลี่ยม เห็ดหอมประมาณสัก10ดอก เราใช้ดอกเล็กๆ ไม่ต้องหั่นค่ะ ตัววุ้นเส้นนะคะ ใช้ประมาณกำมือหนึ่งอย่างนี้แช่น้ำให้นุ่มค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆหั่นท่อนนิดหน่อยนะคะ เวลาผัดจะได้ง่ายค่ะ แล้วก็แครอทก็ให้ซอยเป็นบางๆอย่างนี้นะคะ เส้นๆก็ได้ค่ะ เราจะปรุงรสด้วยตัวซอสเห็ดหอม 2 ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ส่วนของน้ำเดี๋ยวเราจะเตรียมไว้ เพราะว่าวุ้นเส้นเนี่ยเขาจะดูดน้ำเยอะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ ใส่น้ำมันประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เห็ดหอมลงค่ะ เห็ดหอมเริ่มเซ็ตตัวนะคะ หอมแล้วก็ใส่ตัวเต้าหู้ค่ะ ตามด้วย เห็ดหูหนูดำค่ะ เราจะใส่แครอทนะคะ เมื่อเราผัดสักพักนะคะ ให้ใส่ตัววุ้นเส้นค่ะ ให้ตามด้วยน้ำนะคะ ใส่น้ำประมาณสัก1ถ้วยตวงค่ะ เมื่อเราลงวุ้นเส้นแล้วก็ใส่น้ำผัดให้เดือดสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะเริ่มปรุงเครื่องค่ะ ซอสเห็ดหอมค่ะ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว เมื่อเราผัดวุ้นเส้นเริ่มที่จะนุ่มนะคะ ให้เพื่อนๆใส่ตัวกะหล่ำปีเลยค่ะ เมื่อเราผัดนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าจะมีส่วนของน้ำไม่เป็นไรนะคะ เมื่อเดี๋ยวเรานำเสิร์ฟแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยตัววุ้นเส้นก็จะดูดน้ำน้ำก็จะแห้งกำลังพอดีค่ะ เมนูนี้จะต้องออกแฉะๆนิดๆถึงจะอร่อยนะคะ เมื่อเราผัดจนใกล้สุกแล้วนะคะกะหล่ำปีเรานุ่มพอแล้ว เราก็ใส่ก่อนขึ้นใส่คื่นไฉ่เลยค่ะ แล้วก็ปิดไฟขึ้นเสิร์ฟได้เลยค่ะ วุ้นเส้นผัดทรงเครื่องเจของเราก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆทดลองทำทานดูค่ะ ช่วงเจช่วงนี้ กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ เป็นวิธีอร่อยแบบง่ายๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ